สวัสดีอาจารย์ที่เคารพ พวกเรากลุ่มที่ เจ็ด เรื่องวิสาหกิจชุมชนจัดสรรโกตาและกฎหมายธุรกิจ ดิฉันนางสาวนัสรินสามะ
ดิฉันนางสาวนุชอลิซาแมระ ดิฉันนางสาวดีน่าปูเน
ดิฉันนางสาวสุไรดาฮะเอียบดุลาเตะ
และก็ผมนายซาลาฮูดีน สาและนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ วิสาหกิจชุมชนหมายถึงกิจการของชุมชนที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้า การให้บริการอื่น ๆ ที่ดำเนินด้วยคณะบุคคลที่มีความผูกพัน มีวิถีชีวิตร่วมกัน และรวมตัวการประกอบกิจการเพื่อสร้างรายได้เพื่อการพึ่งพาตนเองของครอบครัวและชุมชน วัตถุประสงค์ในการลงพื้นที่ก็คือ หนึ่ง ให้คำแนะนำด้านภาษี สอง ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจ สาม ช่วยคำนวณภาษีที่ต้องชำระ ภาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเปรียบเสมือนภาระหน้าที่ของ ภาระหน้าที่ของพลเมืองที่ปฏิบัติการเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกำหนดช่วยให้ภาครัฐมีรายได้นำมาพัฒนาประเทศ สร้างประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม บุคคลธรรมดาต้องยื่นภาษีตามลักษณะรายการดังนี้ หนึ่ง มนุษย์เงินเดือนยื่นภาษีปีละครั้งภายใน สามสิบเอ็ด มีนาของปีถัดไป สอง ผู้มีรายได้จากการให้เช่าวิชาชีพรับเหมา ธุรกิจอื่นๆ ยื่นเพิ่มเติมกลางปีสำหรับรายได้ หก เดือน ภายในเดือนกันยา สามคือหากมีรายได้เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีต้องยื่นภาษีแม้ไม่ แม้ไม่ต้องเสียภาษี และก็ ขั้นตอนการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหนึ่งก็คือการ รายได้ทั้งปี เอารายได้ทั้งปีหักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายกำหนด แล้วก็หักค่าลดหย่อนจะได้เงินสุทธิ จากการลบค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน แล้วก็คำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้า แบ่งเป็นขั้นบันไดตามช่วงรายการช่วงรายได้ศูนย์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นการยกเว้น หนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท ถึง สามแสน บาท หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าล้านหนึ่งบาทขึ้นไปหัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคำนวณก็คือเงินได้สุทธิแต่ละขั้นลบด้วยจุดเริ่มต้นของขั้นคูณอัตราภาษี รวมภาษีต้องชำระนำภาษีจากทุกขั้นที่คำนวณได้มารวมกัน แล้วก็หักภาษีณที่จ่าย ที่ถูกหักไว้ล่วงหน้าคนคำนวณภาษีที่ต้องชำระเพิ่มหรือได้รับคืน หากยอดสุทธิเป็นบวกต้องจ่ายเพิ่ม หากเป็นลบมีสิทธิ์ขอคืนภาษี การลดหย่อนภาษีก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่รัฐมอบให้ประชาชนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่น ค่าเล่าเรียน ค่ารักษาพยาบาล ที่อยู่อาศัยเป็นต้น ประโยชน์ของการลดหย่อนภาษีก็คือ หนึ่ง ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็น สอง ทำให้เสียภาษีน้อยลง หรืออาจจะได้เงินภาษีคืน สาม กระตุ้นให้ประชาชนใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นต่อตนเองและสังคม รายการลดหย่อนก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ลดหย่อนภาษีส่วนตัวและครอบครัว สอง ลดหย่อนภาษีจากการออมและการลงทุน สาม ลดหย่อนภาษีปูนประกัน สี่ ลดหย่อนภาษีที่อยู่อาศัย ห้า ลดหย่อนภาษีจากการบริจาค หก ลดหย่อนจากลดหย่อนภาษีจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ คำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบภอดเก้าสิบเงินได้ต้องประเมินสี่สิบวันในแปดนะครับรายได้จากการขาย เจ็ดพัน บาทคูณด้วย สิบ สิบสองคูณด้วยสิบสองจะได้หนึ่งแปดหมื่นสี่พันบาทหากค่าใช้จ่ายแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ ห้าหมื่นสี่ร้อย บาท จะได้เงินได้ละหักค่าใช้จ่าย สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทหากค่าลดหย่อนคณะบุคคลหรือผู้มีเงินได้ หกหมื่น บาท เงินได้สุทธิก็คือลบ สองหมื่นเอ็ดติดลบ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เป็นการยกเว้นเพราะ ไม่ถึงเกณฑ์ขอบคุณครับ
ภาษีนิติบุคคลหรือภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ คือภาษีอากรประเภทหนึ่งที่บัญญัติไว้ในประมวลรัษฎากร จัดเก็บจากกำไรสุทธิของนิติบุคคลเช่นบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสมาคมมูลนิธิโดยกรมสรรพากรเป็นผู้จัดเก็บค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้นิติบุคคลมีบทบาทสำคัญต่อภาคธุรกิจเพราะเป็นต้นทุนทางภาษีที่ต้องคำนึงถึงรายได้ของธุรกิจที่ต้องเสียภาษีมาจากกำไรสุทธิซึ่งหมายถึงรายได้หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว สอง วิธีการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลมีสามกรณีหลักที่ต้องคำนึงถึง หนึ่ง กรณีขาดทุนไม่ต้องเสียภาษีแต่ต้องยื่นเอกสารแสดงรายการขาดทุน สอง กรณีกำไรสุทธิน้อยกว่า สามแสน บาทได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ สาม กรณีกำไรสุทธิเกิน สามแสน บาทคำนวณภาษีตามอัตราที่กำหนด สอง สาม ฐานเงินฐานภาษีเงินได้นิติบุคคลแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆได้แก่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี และธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้เกิน สามสิบ ล้านบาทและทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาทกำไรสุทธิ สามแสน บาทแรกได้รับการยกเว้นภาษีส่วนที่เกิน สามแสน บาทแต่ไม่เกิน สาม ล้านบาทเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เกิน สาม ล้านบาทเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะธุรกิจขนาดใหญ่หรือบริษัทมหาชนที่มีรายได้เกิน สามสิบ ล้านบาทและทุนจดทะเบียนเกิน ห้า ล้านบาทกำไรสุทธิทุกบาทเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะวิธีการยื่นภาษีออนไลน์ การยื่นภาษีทำได้ง่ายและสะดวกขึ้นผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากร หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากร สอง เลือกยื่นภาษียื่นแบบออนไลน์ สาม กรอกข้อมูลในฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ สี่ อัปโหลดเอกสารประกอบเช่นงบการเงินหรือใบสำคัญจ่าย ห้า ตรวจสอบตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันการยื่นค่ะ กฎหมายการจัดการองค์กรนะคะเป็นกฎหมายที่กำหนดวิธีการบริหารองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งให้มีประสิทธิภาพ มีข้อกำหนดที่สำคัญเช่น หนึ่ง การจดทะเบียนธุรกิจเช่นห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัด สอง โครงสร้างและการบริหารเช่นกำหนดหน้าที่ของกรรมการและการประชุมผู้ถือหุ้น สาม กฎหมายแรงงานเช่นการคุ้มครองสิทธิพนักงานและสวัสดิการ สี่ กฎหมายสิ่งแวดล้อมเช่นการกำจัดของเสียขององค์กรค่ะ กฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ มีข้อกำหนดเพื่อรองรับการทำธุรกรรมออนไลน์ เช่น มาตราที่ เจ็ด ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์มีสถานะทางกฎหมายเช่นเดียวกับเอกสารปกติ มาตราที่ แปด ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่มีลายลักษณ์อักษรสามารถใช้เป็นหลักฐานได้ มาตราที่ เก้า ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์มีผลผูกตามมีผลผูกพันตามกฎหมายค่ะ
กฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศ กฎหมายระหว่างประเทศคือชุดของกฎที่ควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ องค์กรระหว่างประเทศ และบุคคลครอบคลุมหลายประเด็น เช่น การค้าสิทธิมนุษยชน การทูต และอาชญากรรมสงคราม กฎหมายระหว่างประเทศสามารถแบ่งได้เป็นสามหลัก หนึ่ง กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง ครอบคลุมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ เช่น พิพาทเรื่องดินแดนการทูตและการทำสงคราม สอง กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล เกี่ยวข้องกับสิทธิและหน้าที่ของบุคคลระหว่างประเทศ เช่น การสมรสการหย่าและการได้รับสัญชาติ สาม กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีอาญา เกี่ยวข้องกับความผิดทางอาญาของบุคคลข้ามประเทศ เช่น การหลบหนีจากการถูกดำเนินคดีและดำเนินการส่งต่อผู้ร้ายข้ามแดน กฎหมายแรงงานคือ กฎหมายที่กำหนดสิทธิและหน้าที่ของลูกจ้างและนายจ้าง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการทำงานและคุ้มครองสวัสดิภาพของลูกจ้าง หลักความสำคัญของกฎหมายแรงงาน หนึ่ง คุ้มครองสิทธิของลูกจ้างให้ได้รับค่าจ้างและสวัสดิการที่เป็นธรรม สอง กำหนดหน้าที่ของนายจ้าง เช่น การดูแลสภาพแวดล้อม การทำงานให้ปลอดภัย สาม กำหนดหลักเกณฑ์การเลิกจ้าง การจ่ายการจ่ายค่าชดเชย และเงินทดแทน สี่ สนับสนุนแรงงานสัมพันธ์ที่ดี ลดความขัดแย้งระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง หากมีข้อพิพาทเกี่ยวกับแรงงานสามารถยื่นเรื่องเรื่องต่อกรมสวัสดิการและ ตัวอย่าง กรณีศึกษา นายเอทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมา ห้า ปี วันหนึ่งนายจ้างแจ้งเลิกจ้างโดยไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า และไม่จ่ายค่าชดเชย โดยอ้างว่าเป็นการปรับโครงสร้างองค์กร ความหมายที่มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งพรบคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กำหนดว่า หากนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่มีเหตุอันสมควร ต้องจ่ายค่าชดเชยตามอายุงาน นายเอทำงานเกิน ห้า ปีแต่ไม่ถึง สิบ ปี ต้องได้รับค่าชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ของค่าจ้างสุดท้าย มาตรา สิบเจ็ด กำหนดให้นายจ้างแจ้งเลิกจ้างล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน หากไม่ได้แจ้งต้องจ่าย ต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ผลลัพธ์ที่ได้คือนายเอยื่นคำร้องต่อศาลแรงงาน และได้รับคำตัดสินให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหนึ่งเดือน ก็การคุ้มครองแรงงานเด็กหญิง ห้ามทำงานที่เป็นอันตรายตามมาตรา สามสิบแปด เช่น งานก่อสร้างที่ต้องใช้แรงงานหรือเสี่ยงต่ออันตราย สอง การคุ้มการคุ้มครองแรงงานเด็ก อายุหนึ่ง อายุขั้นต่ำในการทำงาน ตามมาตรา สี่สิบสี่ ห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี มาตรา สี่สิบห้า เด็กอายุ สิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด ปี สามารถทำงานได้แต่ต้องได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษ สอง ห้ามทำงานอันตราย มาตราตาม สี่สิบเก้า สารเค เช่น สารเคมี วัตถุระเบิด งานใต้ดิน ใต้น้ำที่สูงหรือในอุโมงค์ งานเกี่ยวกับพนันสถานเลื่อนรุ้ง สาม เวลาทำงานและการทำงานล่วงเวลา ตามมาตรา ห้าสิบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานได้ไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อชั่วโมงต่อวัน มาตรา ห้าสิบเอ็ด ห้ามให้เด็กทำงานระหว่าง สี่ ทุ่มถึง หก โมง เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มาตรา ห้าสิบสอง ห้ามให้แรงงานเด็กทำงานล่วงเวลา สี่ สิทธิในการศึกษาและวันหยุด มาตรา ห้าสิบสาม มีสิทธิหยุด มีสิทธิหยุดงานหนึ่งวันต่อสัปดาห์ และต้องได้รับค่าจ้างตามปกติ กฎหมายห้ามนายจ้างบังคับให้เด็กทำงานจนกระทบต่อการศึกษา บทลงโทษ หากละเมิดกฎหมายแรงงาน แรงงานหญิงและแรงงานเด็ก หากนายจ้างเลิกจ้างหญิงตั้งครรภ์มีโทษปรับสูงสุด สองแสน บาท หรือจำคุก หก เดือน หากจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี มีโทษจำคุกสูงสุด สอง ปี หรือปรับสูงสุด สี่แสน บาท กฎหมายเหล่านี้ช่วยให้แรงงานสตรีและแรงงานเด็กได้รับการคุ้มครองจากการเอาเอาเปรียบ และส่งเสริมให้พวกเขามีสภาพการทำงานที่ปลอดภัยและเป็นธรรม
ค่ะกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมีเป้าหมายเพื่อปกป้องสิทธิของผู้บริโภคจากการถูกเอารัดเอาเปรียบโดยผู้ประกอบการ โดยครอบคลุมหลายด้าน เช่น การโฆษณาสัญญาซื้อขายสินค้าและบริการ ความปลอดภัยของสินค้า และการดำเนินคดีเพื่อเรียกร้องสิทธิของผู้บริโภคค่ะ มีหลักการสำคัญก็คือ หนึ่ง ปกป้องสิทธิผู้บริโภค ป้องกันโฆษณาเท็จ และควบคุมคุณภาพสินค้า สอง ผู้บริโภคต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเลือกซื้ออย่างอิสระปลอดภัย และมีสัญญาที่เป็นธรรมค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบมีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียน จะมีขอบเขตการคุ้มครอง นั่นก็คือครอบคลุมการโฆษณาฉลากสินค้าและสัญญาไม่เป็นธรรม จะมีการกำหนดบทลงโทษ เช่น การโฆษณาถูกปรับ เช่น การโฆษณาเท็จถูกปรับสูงสุด ห้าแสน บาท จำคุกไม่เกิน ห้า ปี เอ่อ ฉลากเท็จถูกปรับ หนึ่งแสน บาท เป็นต้นค่ะ <coughs> ตัวอย่างกรณีศึกษา น้ำผลไม้บางยี่ห้ออ้างว่ามีวิตามินซีสูง แต่เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีปริมาณน้อยกว่าที่ระบุอาจถูกปรับในข้อหาฉลากสินค้าไม่ไม่เป็นจริง หรือฉลากเท็จจะถูกปรับ หนึ่งแสน บาทค่ะ <coughs> กฎหมายนี้ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถปกป้องสิทธิของตนเองได้และลดโอกาสในการถูกเอาเปรียบจากธุรกิจที่ไม่ซื่อสัตย์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกฎหมายภาษีค่ะ กฎหมายภาษีเป็นกฎหมายที่กำหนดให้ประชาชนและธุรกิจต้องชำระภาษีตามประเภทที่เกี่ยวข้องโดยหลักๆจะมีมีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีเอ่อภาษีป้าย และนอกจากนั้นยังมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงภาษีค่ะ หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้ที่มีเงินได้ ขออภัยค่ะ ผู้ที่มีรายได้จากการทำงานหรือทรัพย์สินในไทยต้องเสียภาษี หากรายได้เกินเกณฑ์ที่กำหนดเกินเกณฑ์ที่กำหนดมีดังนี้ค่ะ บุคคลโสดรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี บุคคลสมรสรายได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปีค่ะ กำหนดยื่นภาษีระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี มิฉะนั้นอาจจะถูกปรับค่ะ สอง ภาษีโรงเรือนและที่ดิน จัดเก็บจากโรงเรียนโรงเรือน สิ่งปลูกสร้าง และที่ดินที่ใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ค่ะ อัตราภาษีคิดตาม สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าภาษีที่ดิน ผู้เช่าหรือเจ้าของทรัพย์สินต้องเสียภาษีให้หน่วยงานท้องถิ่นค่ะ สาม ภาษีป้าย ป้ายที่มีตัวอักษรแสดงชื่อยี่ห้อหรือโฆษณาธุรกิจต้องเสียภาษี เจ้าของป้ายต้องยื่นภาษีภายในเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ หากติดตั้งหรือเปลี่ยนแปลงป้ายใหม่ต้องยื่นภาษีภายใน สิบห้า วัน สี่ โทษสำหรับผู้หลีกเลี่ยงภาษีมีดังนี้ค่ะ ผู้ที่พยายามหลีกเลี่ยงภาษีอาจจะถูกดำเนินคดี ผู้ให้ข้อมูลเท็จหรือ ผู้ให้ข้อมูลเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอาจจะถูกจำคุกหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ตัวอย่างกรณีศึกษานะคะ เช่น นางขอให้เช่าตึกแถวเพื่อทำธุรกิจแต่ไม่ได้เสียภาษีโรงเรือนและที่ดิน อาจจะถูกหน่วยงานท้องถิ่นตรวจสอบ และเรียกเก็บย้อนหลังพร้อมค่าปรับค่ะ กฎหมายภาษีมีบทบาทสำคัญในการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีจึงควรปฏิบัติตามเพื่อหลีกเลี่ยงบทโทษบทลงโทษค่ะ
กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิ ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา หนึ่ง ลิขสิทธิ์ คุ้มครองผลงานสร้างสรรค์เช่นวรรณกรรม ศิลปกรรม ดนตรี โปรแกรมคอมพิวเตอร์ อ้างอิงกฎหมายพรบลิขสิทธิ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิทธิของเจ้าของลิขสิทธิ์ ควบคุมการทำซ้ำ ดัดแปลง และเผยแพร่ผลงาน มาตรา สิบห้า ตัวอย่างกรณีศึกษา เช่น ร้านค้า เอ ทำสำเนาหนังสือเรียน ที่มีลิขสิทธิ์และนำมาขายในราคาถูกกว่าฉบับ ฉบับต้นฉบับ การละเมิด การทำซ้ำและเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ผิดมาตรา สิบห้า ของพรบลิขสิทธิ์ โทษอาจถูกปรับหรือจำคุกสูงสุด สิบ ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม สิทธิบัตรคุ้มครองนวัตกรรมใหม่ เช่น สิทธิบัตรการประดิษฐ์ อนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบ เครื่องหมายการค้าใช้ระบุแหล่งที่มาค่ะของสินค้า บริการ ความลับทางการค้า คุ้มครองข้อมูลที่มีมูลค่าทางธุรกิจ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ระบุแหล่งที่มาของสินค้า โทษสำหรับการละเมิด การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา อาจมีโทษจำคุกสูงสุด สี่ ปี หรือปรับสูงสุด แปดแสน บาท ขึ้นอยู่กับประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาที่ถูกละเมิด กฎหมายการแข่งขันทางการค้า กฎหมายนี้มุ่งเน้นควบคุมการดำเนินธุรกิจให้เป็นธรรม ป้องกันการผูกขาด และส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นไม่ที่เป็นธรรม ประเด็นหลักของกฎหมายการแข่งขันการค้า หนึ่ง การควบคุมพฤติกรรมของผู้มีอำนาจเหนือตลาดมาตรา ยี่สิบห้า สอง การควบรวมกิจกรรมที่อาจกระทบการแข่งขันมาตรา ยี่สิบหก สาม การตกลงร่วมกันเพื่อจำกัดการแข่งขันมาตรา ยี่สิบเจ็ด สี่ พฤติกรรมทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมมาตรา ยี่สิบเก้า ห้า ปัญหาการบังคับให้ใช้กฎหมายมาตรา แปด กรณีศึกษา บริษัท เอ ซึ่งเป็นผู้ครองตลาดโทรศัพท์มือถือกำหนดให้ร้านค้าปลีกขายสินค้าของตนในราคาต่ำขายต่ำกว่าราคาที่กำหนด การละเมิดเป็นพฤติกรรมของผู้มีอำนาจเหนือตลาดที่กีดกั้นการแข่งขันผิดมาตรา ยี่สิบห้า โทษปรับสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ในปีที่การกระทำผิด